พระปีนเสานำมวลชนยื่นข้อเสนอช่อง 3 สนับสนุนสร้างศูนย์เรียนรู้พระพุทธศาสนา ขณะที่กัน จอมพลังนำกลุ่มผู้เห็นต่างมาแสดงจุดยืนสนับสนุนสื่อ เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 31 ตุลาคมบริเวณด้านหน้าอาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์ สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ถนนพระราม 4 เขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร พระปีนเสาซึ่งเคยปรากฏในข่าวกรณีปีนเสาไฟฟ้าในอดีต ได้นำคณะพระสงฆ์อีก 2-3 รูปและกลุ่มมวลชนรวมกว่า 10 คน เข้ายื่นหนังสือถึงช่อง 3 โดยมีจุดประสงค์เพื่อขอให้สถานีโทรทัศน์ช่วยประชาสัมพันธ์ โครงการระดมทุนสร้างศูนย์การเรียนรู้พระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งจะเป็นสถานที่เผยแผ่ และสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพุทธศาสนาอย่างถูกต้อง รวมถึงเป็นศูนย์กลางให้พุทธศาสนิกชนเข้ามาร่วมกันขับเคลื่อน เพื่อพัฒนาศาสนสถานให้มั่นคงด้วยงบประมาณกว่า 20,000 ล้านบาท โดยในโครงการดังกล่าวมีการตั้งเป้าให้ประชาชน และผู้มีจิตศรัทธาจากทั้งในและต่างประเทศ ร่วมบริจาคสนับสนุนเพื่อให้ศูนย์นี้สำเร็จลุล่วง ระหว่างการยื่นหนังสือ กลุ่มของพระครูปลัดธีระ ได้ชูป้ายมีข้อความแสดงถึงความคาดหวังให้ช่อง 3 ใช้บทบาทในฐานะสื่อที่มีอิทธิพล ช่วยขับเคลื่อนโครงการและเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่ศาสนาอย่างสร้างสรรค์ ข้อความที่ปรากฏบนป้ายระบุว่า ช่อง 3 รายการโหนกระแสและรายการตีสิบ โปรดสร้างบุญอย่าสร้างบาป โปรดใช้ความสามารถสร้างสรรค์สังคม และยังขอให้ช่อง 3 มีบทบาทในการช่วยพัฒนา และขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้พุทธศาสนา ซึ่งพระครูปลัดระบุว่าจะเป็นการสร้างความเข้าใจ และความสามัคคีในหมู่ชนชาวไทยทุกเชื้อชาติ ศาสนาและความเชื่อ โดยมีรองบรรณาธิการบริหารของช่อง 3 เป็นตัวแทนลงมารับหนังสือที่ยื่นดังกล่าว และรับฟังถึงข้อเรียกร้องนี้อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตาม การยื่นหนังสือครั้งนี้สร้างบรรยากาศที่เข้มข้นขึ้น เมื่อกลุ่มผู้สนับสนุนอย่างกัน จอมพลัง หรือนายกันทัดพงษ์ไพบูลย์เวช ซึ่งเป็นที่รู้จักจากการแสดงจุดยืนสนับสนุนเสรีภาพในการทำงานของสื่อ ได้มารวมตัวที่บริเวณหน้าอาคาร โดยมาพร้อมกลุ่มแฟนคลับกว่า 50 คนที่มาร่วมให้กำลังใจ ทั้งกัน จอมพลังและผู้สื่อข่าวรวมถึงหนุ่ม กรรชัยและทีมงาน เพื่อสนับสนุนให้ช่อง 3 และสื่อมวลชนมีเสรีภาพในการนำเสนอข่าวสารที่เป็นข้อเท็จจริง และไม่ต้องกังวลถึงการกดดันหรือข่มขู่จากบุคคลที่ได้รับการวิจารณ์จากเนื้อหาข่าว ด้วยเหตุนี้จึงมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ รวมกว่า 50 นายจากสถานีตำรวจทองหล่อและสน.ใกล้เคียง มาควบคุมสถานการณ์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความวุ่นวาย โดยมีการนำแผงกั้นเหล็กมาปิดล้อมบริเวณโดยรอบอาคารเพื่อความปลอดภัย ด้านพระครูปลัดธีระหรือพระปีนเสา เปิดเผยว่า การมายื่นหนังสือครั้งนี้ เป็นเพราะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีศูนย์กลางการเรียนรู้พระพุทธศาสนา ที่จะเป็นแหล่งเผยแผ่ธรรมะและให้ความรู้แก่ประชาชน โดยไม่มีการบิดเบือน นอกจากนี้ยังอ้างถึงบุคคลหรือกลุ่มที่พระครูปลัดมองว่าเป็นอันตรายต่อพระพุทธศาสนา ซึ่งบุคคลเหล่านี้ได้นำเสนอความเชื่อทางสื่อสังคมที่สร้างความเข้าใจผิดในหลักธรรม ทำให้เกิดผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในพุทธศาสนาในวงกว้าง โดยเฉพาะกรณีที่พระสงฆ์และพระพุทธรูปถูกด้อยค่า พระครูปลัดระบุว่านี่คือสิ่งที่ต้องเร่งแก้ไข ต่อมามีตัวแทนจากฝ่ายข่าวของช่อง 3 เดินทางลงมารับหนังสือจากพระครูปลัดธีระ และในเวลาไม่นาน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำพระรูปดังกล่าวเข้าไปภายในอาคารเพื่อพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว โดยทางเจ้าหน้าที่ระบุว่าการนำตัวพระครูปลัดออกมาจากอาคารในเวลาต่อมา ไม่ใช่การควบคุมตัวแต่อย่างใด แต่เป็นการเชิญให้พระกลับไปที่วัดสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ตามหนังสือคำสั่งของเจ้าอาวาส ซึ่งได้ส่งถึงหลวงพี่น้ำฝน หลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม ซึ่งเป็นตัวแทนของเจ้าอาวาสวัดสามชุก เปิดเผยว่า การนำตัวพระครูปลัดกลับไปครั้งนี้ เป็นไปเพื่อให้พระรูปดังกล่าวมาชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวที่ผ่านมา เนื่องจากพระรูปนี้สังกัดวัดสามชุก และมีคดีที่อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะรวบรวมข้อกล่าวหา และข้อมูลทั้งหมดเพื่อส่งต่อให้เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ด้านกัน จอมพลัง ให้สัมภาษณ์ว่า การที่ตนและกลุ่มแฟนคลับมารวมตัวกันในครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนเสรีภาพในการทำงานของสื่อ โดยเห็นว่าการแสดงออกของพระหรือบุคคลใดไม่ควรเป็นเหตุให้เกิดการข่มขู่หรือกดดันต่อสื่อมวลชน พร้อมทั้งให้กำลังใจสื่อในการนำเสนอข่าวสารอย่างตรงไปตรงมา เพื่อประโยชน์ของสังคมอย่างแท้จริง